เราจะลุกขบวนกันแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดู
เฮ้ยหัวเสือดีๆนะเว้ยมาเข้าทางกันดีนะ
ลงไปกันให้ ดาวลงไปกันเลย
เอาครับเรามีทีมปฐมพยาบาลครับ เรามีการ์ดสองคน คอยคุมทางอยู่
มาเลยมาเลย
แต่คนที่สามครับเอครับโอ้โห ส่วนผมนะครับนายเดวิอาร์ต เตรียมตัวทึกภาพครับอันนี้มีป๊าป๊อปเป็นคนช่วยปล่อยนะครับ มีออฟเป็นคนฝึกนะครับมีครูฝึกด้วย โอ้โหไม่น่าเชื่อครับสไตร์
ลุยเมียลุยเมีย